นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ สิบแปด ยอมรับหัวใจตัวเอง อาบอส ผู้หญิงคนนั้นโคตรสวยเลยนะครับ บาสละสายตาจากมือถือ มองสาวสวยที่ก้าวเข้ามาในสำนักงานขาย เขาสะกิดแขนคนเป็นอา ซึ่งอีกฝ่ายกำลังเตรียมเอกสารอยู่ ฉันบอกแกหลายทีแล้วไงไอ้บาสว่าอย่าหัวงู หมอบอสหันมาดุหลานชายตัวดี ด้วยมันทำให้เขาขายหน้าหลายครั้งเรื่องคนสวย มีครั้งหนึ่งไอ้บาสเดินไปขอเบอร์ผู้หญิง แล้วบอกว่าเขาที่เป็นอาให้มาขอ แหม ไอ้หลานชายตัวดี มันน่าเตะสักหลายป้าบ แต่คนเนี้ยสวยจริงนะอาบอส บาสมองอีกฝ่ายตาไม่กระพริบ เรียนอยู่ไหน มหาวิทยาลัยเดียวกันกับเขาหรือเปล่า ถ้าใช่แล้วก็อะฮัมพี่บาสคนนี้จะได้อ้างเป็นรุ่นพี่สถาบันไงล่ะ ด้วยความที่หลานเอาแต่พูด สุดท้ายหมอบอสก็เลยหันไปมอง ชายหนุ่มถึงกับรีบหันกลับมา เพราะเขาเจอว่าผู้หญิงที่หลานบอกว่าสวย อีกฝ่ายสวยจริงๆนั่นล่ะ น้ำตาลสวยแบบไม่ต้องพึ่งคลินิกเสริมความงามหรอก เธอมีออร่ากระจายอยู่ในตัว เพราะเธอเป็นคนรักสุขภาพ มองแล้วเพลิน กระทั่งลืมไปว่า นี่คนหรือว่านางฟ้า หมอบอสไม่เคยพูดเกินจริงเลยแม้แต่น้อย เพราะอย่างไอ้คชายังยอมรับว่าน้ำตาลสวยจนกินคนเข้าไปเลย อาอา อาว่าเขาเรียนมหาลัยหรือยัง บาสสะกิดอาหนุ่มต่อ มึงเงียบปากไปเลยไอ้บาส บอสหันไปมองน้ำตาลอีกครั้ง ว่าแต่น้ำตาลมากับอาของไอ้คชาได้ยังไงกันล่ะ หมอบอสหาทีเผลอจัดการถ่ายภาพคนทั้งสองแล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของพวกเขา ทันทีที่มีคนอ่าน คำถามแรกก็คงจะเป็นของใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ ไอ้กวินเจ้านายสุดที่รัก มึงอยู่ไหน ตัวอักษรไม่มีอารมณ์หรอก แต่ทำไมทำไม บอสถึงได้มองว่า คำถามของไอ้กวินถ้าเป็นระเบิด มันคงทำให้โทรศัพท์มือถือของเขาแตกกระจายเป็นเสียงๆไปแล้ว มึงจะมาเหรอ กูอยากซื้อรถ ส่ง location มาตอนนี้เลย ไม่งั้นกูสั่งปลดมึงจากหัวหน้าห้องฉุกเฉิน ให้มึงไปทำงานภารโรงซะ บอสอ่านข้อความแล้วยิ้มแย้ จากนั้นก็ถามกลับไปว่า กวินจะไม่ก่อเรื่องใช่หรือเปล่า สิ่งที่บอสกลัวก็คือ ไอ้เจ้านายจะก่อเรื่อง ปากโคตรเสีย ไม่รักเขา ไม่ได้ตรอมใจเพราะเขาไปหรอก ทว่าเขากับไอ้คชากลับลงความเห็นกันว่า ไอ้กวินเป็นพวกท่ามาก มันไม่ยอมรับความจริง ก็มันเล่นออกตัวแรงตั้งแต่รับน้องมาเป็นเด็กแล้ว ว่าอีกฝ่ายเป็นแค่นางบำเรอ ไม่มีค่าคู่ควรให้รัก ไม่ดีพอพอที่จะเป็นเมียได้หรอก กูนับหนึ่งถึงสาม ถ้ายังไม่ส่งมา กูจะเลื่อนขั้นมึงแบบรูดลงบันได บอสไม่อาจทัดทานความต้องการของกวินได้ ตอนแรกบอสคิดว่าจะแหย่เล่นๆ ก็ไหนว่าไม่รัก ไม่ตรอมใจ บอสอยากจะทดสอบกวินว่า มันจะโอเคไหม ถ้าน้องมากับใครสักคน ทว่าตอนนี้คุณหมอหนุ่มต้องนั่งกลุ้ม เพราะเพื่อนที่มีสถานะพ่วงเจ้านายกำลังมาที่นี่แล้ว และถ้ากวินมาอาละวาด คนที่เป็นต้นเหตุทั้งหมด ก็คือบอสคนนี้ ไปรับรถ แล้วก็กลับไปได้เลย เมื่อจัดการเอกสารแล้วเสร็จ บอสก็รีบบอกหลานชายซะก่อน ส่วนตัวเองต้องนั่งรอเพื่อนรัก ให้ตายเถอะ เขาไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย ด้านน้ำตาลเธอไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วย เธอไปจัดการเอกสารกับเจ้าหน้าที่ เธอเลือกรถญี่ปุ่นขนาดกลาง เอาไว้เป็นพาหนะขับขี่ไปไหนมาไหน พนักงานที่ดูแลพาออกไปเช็คความเรียบร้อย รวมไปถึงแนะนำระบบรถยนต์ต่างๆ น้ำตาลไม่รู้เลยว่า อดีตของตัวเองกำลังบึ่งรถมาที่นี่ ทว่าเส้นทางมันช่างไกลกันมากเหลือเกิน กว่ากวินจะเดินทางมาถึง น้ำตาลกับดินก็ขับรถออกไปแล้ว พอไม้ดีกรีนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างดิน เขาสั่งให้คนขับรถของตัวเองขับรถตามมา ส่วนเขาอาสานั่งเป็นเพื่อนน้ำตาล ทดสอบระบบการทำงานของรถยนต์คันใหม่ ขับดีไหมครับ ดินเห็นรอยยิ้มของเธอก็เผลอยิ้ม จะมีทางไหนไหมนะ ที่จะทำให้เราทั้งสองหัวใจตรงกันเข้า ดินไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ทั้งๆที่เขาแสดงท่าทีไปบ้างแล้วว่าชื่นชอบ ทว่าน้ำตาลกลับไม่สนใจแม้แต่น้อย ดีค่ะ แต่คงไม่นุ่มเท่ารถคันใหญ่ของคุณดิน ตอนนี้ชักหิวแล้ว เราไปทานข้าวดีไหมครับ ก็เร่งทำงานเพื่อพาเธอมารับรถ ดังนั้นดินก็เลยไม่มีอะไรตกถึงท้อง พอดีว่าน้ำตาลนัดพี่ซิรินตอนเย็นนะคะ ทานข้าวใช่ไหมครับ ค่ะ งั้นผมขอร่วมวงได้หรือเปล่า รับรองจะนั่งฟังเฉยๆ ไม่มีปากมีเสียงเลยนะ น้ำตาลคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอตัดสินใจให้เขาไปทานข้าวที่บ้านด้วย เธอขับรถมุ่งหน้าสู่สถานที่อาศัย ตอนนี้ให้ความไว้วางใจดินในระดับหนึ่งแล้ว หากว่าจะให้เขาไปในบ้าน ก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรอก ด้านคนที่ใจร้อนเหมือนไฟนั้น กวินมาช้าไปเกือบหนึ่งชั่วโมง กวินถึงกับขับปาดหน้ารถที่กำลังเข้าจอดอยู่ เขาก้าวอาดอาดเข้าไปหาบอส กลัวเหลือเกินว่าตัวเขาเองจะมาช้าเกินไป แล้วก็จริงอย่างที่คิด เพราะฝ่ายนั้นกลับไปไกลแล้ว เสียใจด้วย มึงมาไม่ทันแล้วครับ เชียเอ๋ย แล้วมาออกรถไกลจังวะ กวินสะบดหยาบ หัวใจร้อนเหมือนไฟสุม ไหนมึงบอกกูว่ามึงจะมาซื้อรถไงกวิน บอสแหย่เพื่อนเล่นเขาเองก็ใจหายใจคว่ำคิดว่าคงจะมีศึกชิงนางเกิดขึ้นในโชว์รูมซะแล้วแต่โชคดีที่น้ำตาลกลับออกไปซะก่อน อย่ากวนตีน กวินด่าเพื่อนทำเป็นหน้ายักษ์แล้วก็เดินไปขึ้นรถของตัวเองทันทีที่เห็นภาพของน้ำตาลกับอาของคชาแล้วกวินสาบานได้เลยว่าเขากลายเป็นคนเลือดร้อนขึ้นมาแล้ว มาขึ้นรถ กวินสั่งเพื่อนเสียงเฉียบ แล้วเออเจ้านายจะพาผมไปไหนหรอครับ บอสน่ะหรอจะกล้าไปกับมันเพราะตอนนี้กวินเดือดพล่านเป็นน้ำต้ม ไปจัดการไอ้คชา เสียงของกวินเย็นเยียบการที่ดินเข้ามาพัวพันกับน้ำตาลได้มันต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอก ฝ่ายนายแพทย์คชานั้นวันนี้นอนอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขไม่มีงานทว่าเขากลับรู้สึกจามอยู่ทั้งวันคชาไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไรหรือจะเป็นภูมิแพ้ก็ไม่รู้คุณหมอหนุ่มล้มตัวลงนอนโดยว่าอ่านตำราทางการแพทย์มาสักพักแล้วทว่าคชาได้ยินเสียงตะโกนของมารดาท่านบอกว่าเพื่อนมาหาคชากระเด้งตัวลุกจากเตียงจากนั้นก็รีบเดินลงไปข้างล่างพอไปถึงเขาถูกไอ้บอสกับไอ้กวินลากขึ้นรถไปในทันที อ้าอ้าวไม่อยู่ทานข้าวด้วยกันหรอลูก มารดาของนายแพทย์คชาถาม ทว่ากวินกลับค้อมศีรษะแล้วตอบมารดาของเพื่อนด้วยความเคารพว่า ไม่ครับคุณแม่พอดีว่ามีงานด่วนไว้วันหลังพวกผมจะมาทานข้าวกับคุณแม่นะครับ พวกเขาไปมาหาสู่แต่ละบ้านพ่อแม่ของสามครอบครัวรู้จักกันดีพอสมควร แม่ช่วย หมอคชากล่าวยังไม่ทันจบยังไม่ทันได้ขอความช่วยเหลือจากมารดาด้วยซ้ำไอ้เพื่อนบาก็ลากเขาขึ้นรถ ขับรถกันมาครึ่งชั่วโมงแล้วมาถึงฐานลับของกวินเข้าจนได้ที่นี่หมอกวินเอาไว้ใช้เก็บรถที่มีสะสมมันก็มีประมาณยี่สิบคันเห็นจะได้ข้างในเป็นโรงจอดรถมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมก็ตามประสาชายหนุ่มวัยกลัดมันนั่นล่ะ พวกมึงปล่อยกูนะเว้ยกูเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะเว้ย บอสกับกวินไม่สนใจคชาจับคชาขึ้นโต๊ะมัดมันเอาไว้จากนั้นกวินก็เดินไปหยิบไม้ขนไก่ อย่านะมึงมึงมึงอย่าทำกูเลยนะ หมอคชาน่ะขึ้นชื่อเรื่องการจักกะจีเป็นที่หนึ่งต่อยตีคชาไม่กลัวหรอกแต่ถ้าเอาอะไรที่มันเห็นแล้วดูจักกะจีมาทิ่มแบบนั้นคชาขอลาตาย บอกกูมา กวินเป็นคนจัดการส่วนบอสหนีไปนั่งดื่มเบียร์เย็นๆแล้ว ครับบอกครับ ว่าแต่จะถามอะไรผมเหรอครับเจ้านาย คาชายอมแล้วยอมทุกอย่าง น้ำตาลไปกับอาของมึงได้ยังไง ในที่สุดไอ้กวินก็รู้เรื่องเข้าแล้วคาชาพยายามพลิกตัวหนีแต่อย่างไรก็ไม่อาจจะหนีพ้นไอ้จอมมารกวินได้ กูนับสอง กูไม่รู้ หนึ่ง กูไม่เห็น สอง กูยอมกูยอมแล้วอากูชอบน้ำตาลมากเขารู้ว่าน้องเป็นเด็กมึงเขาก็เลยไม่อยากยุ่งพอมึงเลิกกับน้องอากูก็เลยเข้าหาน้องยังไงล่ะ แล้วอามึงรู้ได้ยังไงว่ากูกับน้ำตาลเลิกกัน กูเองกูบอกเองครับแต่มึงไม่ได้รักไม่ได้ชอบน้ำตาลไม่ใช่หรอแต่อากูจริงจังกับน้องนะเว้ยถ้ามึงไม่รักเขามึงก็ปล่อยน้ำตาลไปเถอะกวินอากูไม่ติดเลยว่าน้องเคยผ่านอะไรมาบ้างถ้าไปกันได้นะอากูถึงกับอยากจะสร้างครอบครัวกับน้องน้ำตาลเลยนะเว้ย คาชาไม่ได้พูดโกหกเขาถอดแบบคำพูดที่อาของเขาบอกอีกฝ่ายรอน้ำตาลมาตลอดบางทีอาจจะเป็นพรหมลิขิตหรืออาจจะเป็นรักแรกพบอะไรทำนองนั้นอาดินเอาแต่ถามข่าวน้ำตาลอยู่เสมอโดยว่ามีความหวังเพราะผู้หญิงที่ถูกเลี้ยงส่วนใหญ่ไม่กี่ปีจะถูกบอกเลิกดังนั้นอาดินจึงรอน้ำตาลมาตลอด ไอ้เลวนั้นเมียกูนะเว้ย ตอนนี้ความโกรธของกวินลดลงแล้วเพราะได้ยินจากปากของไอ้คชาว่าผู้ชายคนนั้นจริงใจกับน้ำตาลมากกว่าเขาปกติแล้วคนระดับนั้นไม่คิดเอาใครก็ได้มาทำเมียหรอกแต่นี่ดินรอน้ำตาลมาหลายปี กวินเชื่อเพราะคชาไม่ใช่คนโง่และมันไม่ใช่คนที่ชอบพูดให้ตัวเองรอดหรอกหากว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องคอขาดบาดตายแล้วก็เถอะ กวินมึงปล่อยน้องไปเถอะ บอสเดินถือกระป๋องเบียร์ออกมาแล้วเขาเข้าไปแล้วแก้มัดให้คชาจากนั้นก็ส่งเบียร์ให้กับเพื่อนจากนั้นก็หันมายื่นอีกกระป๋องให้กวินต่อ กูแม่ง ทำไงดีวะ มันเหมือนว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปนั้นทำให้กวินเริ่มจนมุมเข้าไปในทุกทีแล้ว เขาไม่รับความจริงบางอย่างที่ตัวเองรู้ดีแก่ใจเขาทำเมินเฉยทิ้งปัญหาเอาไว้ข้างหลังปล่อยมันเอาไว้ปกปิดมันเอาไว้ใต้เตียงนอนของตัวเองเสมอกวินเดินนำเพื่อนไปที่ห้องพักเขานั่งลงจากนั้นก็กระดกเบียร์จนหมดกระป๋อง คราวเนี้ยถึงเวลาที่มึงต้องเปิดใจตัวเองแล้วเว้ยกวินไม่เอาแล้วนะความท่ามากจนหน้าเตะก้านคอแบบมึงอะ คชาเองก็สงสารเพื่อนเพราะกวินไม่ยอมรับความจริงอีกอย่างคชาไม่รู้หรอกว่ามันจะเอายังไงกับน้ำตาลต่อเพราะกวินเอาแต่บอกว่าน้องไม่ดีพอสำหรับมันปากเก่งจนถึงวันสุดท้ายที่เขาจากไปเลยล่ะ กูไม่มีอะไรจะพูด กวินบอกเขาเดินไปเอาเบียร์ออกมาจนหมดตู้ อากูก็แค่ทำงานกับน้องน้ำตาลถ้ามึงจะจริงจังกับน้องในที่นี้ก็คือยอมรับว่ารักน้องจะให้เกียรติน้องที่เป็นภรรยาแบบถูกต้องตามกฎหมาย กวินมึงต้องรีบไปแล้วนะเพราะว่าถ้านานกว่านี้คนดีอย่างอาดินกระเทาะใจน้องเขาได้ก่อนแน่ แต่ถ้ามึงแค่ห่วงก้างหรือจะเอาน้องกลับมาเป็นเด็กของมึงเหมือนเดิม กูคนนี้ไม่อยู่ข้างมึงนะกวิน นั่นสิมึงมันไม่ได้โง่นะกวินแต่มึงทำอะไรโคตรย้อนแย้งกับหัวใจของตัวเองมากเลยวะ ได้ทีบอสก็ใส่เพื่อนใหญ่ กวินเอาแต่นั่งนิ่งคอตกมาถึงตอนนี้เขาจำเป็นต้องยอมรับความจริงที่ว่า เขารักน้ำตาลรักอีกฝ่ายตอนไหนเขาไม่อาจรู้ได้หรอกแต่รู้ว่าเขาเป็นคนที่การกระทำไม่ตรงกับหัวใจเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ไม่เคยคิดถึงจิตใจของน้ำตาลแม้แต่น้อยกวินเอาแต่คิดว่าผู้หญิงที่ซื้อได้ด้วยเงินนั้นไม่มีค่าควรให้รักหรอกทว่าคำกล่าวนั้นช่างสวนทางกับความรู้สึกของเขาซะจริงๆเมื่อสมองกับหัวใจมีแนวคิดที่ไม่ตรงกันตั้งแต่แรกดังนั้นกวินจึงเชื่อสมองเขาทิ้งหัวใจเอาไว้ไม่สนใจใยดีทว่าหลังจากน้ำตาลจากไปแล้วไอ้หัวใจที่เขาทิ้งเอาไว้มันกลับกลัดน้องอักเสบเป็นแผลใหญ่มันทำให้กวินปวดร้าวและทรมานมาก วันนี้ถึงเวลาแล้วกวินต้องยอมรับเขาต้องหันมาดูแลรักษาหัวใจของตัวเองใหม่เพราะไม่เช่นนั้นเขาอาจจะตายได้ในไม่ช้า แล้วกูต้องทำยังไงวะถ้ากูอยากได้เขากลับคืนมา
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเราอย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ